ถามต้นหน่อยครับ
สวัสดีครับผมเบิกฤกษ์ลูกเมืองเพชรครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัด
103ครับ
เป็นไงมาชั่งครั้งแรก ตอนแรกมาวิ่งเกินเท่าไหร่คิดว่า
ผมไม่ช่าง ผมว่าเกิน105ครับ
ก็มาวิ่งมาลดหน้าตาชั่งเอา
ใช่ครับ
พอชั่งจริงผ่านเลย
ใช่ครับ
คุมมากี่โลครับตอนนี้
ผม5-6 โลครับ
อ๋อเราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ลูกเมืองเพชรครับ
ลูกเมืองเพชรนะพวกผู้ซ้อมมีใครบ้าง
มีพวกพี่เบิกบานพวกต่างเอกพวก
ครับ
อันนี้พวกพี่ในค่ายน้องในค่าย
อยู่ที่จังหวัด
อยู่ปากช่องครับ
ครับผมโคราชนะครูบ้าผู้ซ้อมมีเยอะเลยเก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
ครับ ใช่ครับ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ครับ
ก็หลังจากที่ชนะเขามา
เพิ่งใช่ครับ
ก็ซ้อมต่อเลย
ใช่ครับ
แล้วพอรู้ว่าได้ชิงแชมป์แล้วเป็นไง
ตั้งใจอยู่เดิมครับ
ตั้งใจกว่าเดิมเลยต้องเจอกับ
ครับ เจอกับเก็บตกครับ
เคยเจอกันมาแล้วก็คือไฟท์ที่แล้ว
เคยเจอครับ ใช่ครับ
คิดว่าชนะเขาลูกไหน
เขาเดินมาให้เตะครับ
ก็คือเราแม่นกว่าไวกว่าเนาะ
ใช่ครับ ใช่ไปครับ
คิดว่าต้นๆนี่เขามาอัดเราเนี่ยตอนนั้นเราคิดว่าไง หรือว่าตั้งใจรออยู่แล้ว
แล้ว ตอนนั้นไม่ได้คิดเลยครับเพราะรู้ ดูเขามาแล้วครับ ดูศึกษาเข้ามาแล้วครับ
ก็คือวางเกมวางแผนมาเรียบร้อยจนมาพิชนะเขาได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
คิดว่าความน่ากลัวของเขามีอะไรบ้างไฟท์ที่แล้วเนี่ย
มีแรงนะใช่ครับ
ก็คือลูกเดินลูกบู๊ของเขาที่ทำเราปวดหัวนิดหน่อยแต่เราแก้ด้วยอะไรวันนั้น
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ก็ถอยเตะถอยเตะครับอ๋อ
ก็คือชิงจังหวะเอาความแม่นเนาะแต่วันนี้คิดว่าชิงแชมป์นี่คิดว่าจะมีเดินเองบ้างไหม
ใช่ครับ มีครับ
ก็คือพร้อมบวกเลย
ครับ
นะครับคิดว่า
เต็มที่ครับ
จุดอ่อนเขาอยู่ตรงไหนไฟท์ที่แล้ว
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่า
ก็ทงจังหวะแบบเข้ามาทื่อๆของเขาอะเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
คิดว่าความหลากหลายเราเอาอยู่
ครับ
แล้วในชีวิตเคยชิงแชมป์ยัง
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยตื่นเต้นไหม
ไม่เคยนะครับ
ออกทีวีด้วยโอ้โหอายุเท่าไหร่แล้ว
18ครับ 19ปีนี้ครับ
ครับคนจังหวัด
จังหวัดนครราชสีมา
คนโคราชเลยเนาะไปปล่อยกิโลแล้วเนี่ย
ครับ ไปปล่อย52ครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
ผม มวยเข่าครับ
ก็ครบเครื่องฝีมือก็ได้
ครับครบ ได้ครับ
นะครับสูง100
160ครับ
เราชกมวยทั้งหมดมากี่ไฟแล้วประมาณ
60 กว่า
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ฝากช่วยเป็นกำลังใจให้เบิกฤกษ์ด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ผมจะทำให้เต็มที่ครับ
ขอบคุณครับ